สวัสดีครับ อันนี้ ที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ก็บรรยากาศช่วงทุ่มหนึ่ง บรรยากาศในสวนนะครับ ทุ่มหนึ่ง เมื่อวานผมก็ตัดหญ้าไปละ บรรยากาศก็ออกทำนองนี้ครับ อากาศก็เย็น ตอนนี้ช่วงนี้ก็เย็นสบาย ไม่ร้อนครับ เย็น ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมียุงครับ ได้ยินเสียงนก เสียงรถเกี่ยวข้าวช่วงนี้ บ้านน้อยๆในสวนครับ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับอะไรในเมืองครับ ทำสวนของเรา อยู่อย่างพอเพียง แต่บางทีเงินก็ไม่พอเพียงครับ ค่าใช้จ่าย เรียกว่าค่าใช้จ่ายในสังคม ค่านู่นค่านี่จีปาถะ เรามีสามมันมาสี่อย่างเงี้ย หาไม่ทันครับ บรรยากาศ ถ้าอยู่แบบพอเพียงมันก็ต้องไม่มีหนี้ มีเงินทุนสำรอง